ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวพัฒนาเลขที่ออก ห้าสี่สองศูนย์สามสี่ ล่างสองศูนย์ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคหมานนำเพิ่นเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยกันเอาไว้ครับพี่น้องเพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะคลิปตัวเลขแนวทางครับผมเด็ดๆครับผมจากทั้งช่องที่นำมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมได้ติดตามได้รับชมกัน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคหมานนำเพิ่นเนาะครับเนาะครับก็อย่าลืมเด้อพี่น้องครับผมครับบ่อยากให้พลาดกันครับพี่น้องครับโอกาสมันมีบ่ได้หลายหลายครั้งนะพี่น้องเนาะครับบ่แน่มื้อนี้อาจจะเป็นโอกาสดีของพี่น้องเข้ามาแล้วก็โชคหมานกันไปเลยเนาะครับเนาะครับโอกาสบ่มีผู้ใดรู้ว่าครับมันจะมายามใดจะหมดยามใดเนาะครับเนาะครับเพิ่นผู้มักที่มีคำกล่าวดีๆเอาไว้ครับเพิ่นมักจะบอกว่าโอกาสนี่มันก็คล้ายๆกันกับไอติมครับพี่น้องครับเพราะว่าถ้าเฮาบ่กินครับผมเดี๋ยวมันก็ละลายหายไปเองเหมือนกันครับพี่น้องเขามาพอคลิปดีๆกันแล้วเจอช่องที่ตัวเลขปังๆแล้วครับอย่างเช่นบ่าวแหลมนี่เนาะพี่น้องเนาะครับผมก้าวพารวยครับผมครับ พี่น้องเข้ามาแล้วกะอย่าปล่อยโอกาสนี้หายไปนะครับเนาะกดติดตามเอาไว้ครับผมครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเนาะสำหรับพี่น้องครับผมครับที่คอยติดตามคอยสนับสนุนครับผมบ่าวแหลมโดยดีเสมอมาตั้งแต่ต้นนะครับเนาะขอกราบขอบพระคุณขอให้พี่น้องปังๆเฮงๆกันทุกผู้ทุกคนครับผมกับเด็กลาวพัฒนากันเนาะพี่ครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องครับผมมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาครับของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดีนี่เนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสำนักครับพี่น้องครับที่ครับตัวเลขแนวทางครับบ่ธรรมดานะครับเนาะครับมีเขามีรุดครับผมเหมือนกันครับพี่น้องกับตัวเลขแนวทางครับผมของสำนักอื่นๆกันครับผมครับแต่ว่า พี่น้องต้องเบิ่งว่าโดยสถิติเนาะครับเนาะครับตัวเลขของเพิ่นกะครับ บางงวดกะเข้าบนล่างกันเลยครับพี่น้อง บางงวดกะเข้าบนล่างกันเลยครับบางงวดกะมาเฉพาะบนมาเฉพาะล่างบางงวดก็หลุดไปเลยครับผมครับทุกๆสำนักกะเป็นคือกันหมดครับพี่น้องเพราะว่าครับตัวเลขเกิดจากสถิติการคำนวณเนาะครับเนาะครับมีเขามีหลุดกันครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะมากันแล้วครับผมเห็นตัวเลขแนวทางแล้วครับถึงงวดที่ผ่านมานะครับเนาะตัวเลขของท่านอาจารย์ก็หลุดไปครับเลขวิ่งนะครับเนาะเลขจับคู่ก็หลุดไปครับผมบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับมาติดตามกันเบิ่งครับกับผลงานของท่านอาจารย์เซียนนาดีกันในงวดนี้เนาะครับเนาะ ครับขออนุญาตครับผมปรับมุมกล้องกันจักนิดหนึ่ง ครับสำหรับ เลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงนะครับเนาะครับ วันจันทร์ที่สิบเอ็ด ครับวันจันทร์ที่สิบเอ็ด เดือนกันยายน ครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะพี่น้องครับผม ครับ ตั้งมุมกล้องไว้สูงครับนั่นบังเจ้าของ ครับ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตาม เบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของท่านอาจารย์เซียนนาดี ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังนะครับเนาะท่านอาจารย์ครับผมเซียนนาดีครับที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันครับผม ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนนะพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด สามกับเจ็ดครับผม ครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะครับสายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดกันครับพี่น้อง ครับสำหรับงวดนี้ท่านอาจารย์ก็ เด่นสามรองเจ็ดครับผมครับอย่าลืมครับผมเห็นกันแล้วเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับกับเลขวิ่งครับผมของท่านอาจารย์เซียนนาดี ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับพี่น้องคู่แรก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง เจ็ดสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่งครับผมครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะอาจารย์มีตัวกันมาให้นำครับผมเมื่อนี้ สี่สอง สามสามครับผม ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเด่นกันนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับผมที่ติดสามกันครับผม ครับ ตัวเลขที่ติดสามครับผมก็จะมีนะครับเนาะ ครับ ท่านอาจารย์เพิ่นเด่นสามมาเน้นสามมาครับผมพี่น้องพิจารณากันเลยครับผมสำหรับตัวเลขที่ติดสามก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองนะครับเนาะครับ เจ็ดสามครับพี่น้องครับ กันไว้ครับพี่น้องครับสามสามกันเนาะครับเนาะครับอย่าให้มันพลาดสำหรับถ้ามันมาเลขสามครับคืออาจารย์ไว้หลีครับตัวเลขจะได้เข้าปังๆกันเลย ครับสำหรับตัวรองกันเนาะครับเนาะก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ครับผมครับฝากกันไว้ครับผมกับตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนนาดี ครับ เป็นการป้องกันไว้เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับผมของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับในงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆกันเด้อครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้โชคได้หมานกัน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางกันอยู่ครับผมอย่าลืมครับพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องครับขออนุญาตครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามากันเนาะครับเนาะครับท่านใดครับที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมครับผมครับอย่าลืมไปเบิ่งสถิติของอาจารย์แต่ละสำนักสำนักย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งนะครับผมพี่น้องจะได้รู้ว่าครับตัวเลขของท่านอาจารย์แต่ละสำนักสำนักเขาหลุดกันแบบใดนะครับเนาะแต่ละช่วงแต่ละช่วงครับผมจะบ่คือกันครับผมครับ บางสำนักกะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับเนาะครับปูศูนย์เจ็ดเข้ามาสิบสอง สิบสามงวดก็มีครับพี่น้องครับยาวๆกันเลยครับผมครับบางสำนักก็มีเขามีหลุดอันนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่นำมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิ่งเนาะเนาะก็มีเขามีหลุดครับเป็นปกติครับบ่มีสำนักใดที่หลุดยาวแล้วก็ครับบ่เคยเข้าเลยเนาะครับเนาะจะบ่มีครับสำหรับตัวเลขแนวทางมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องกันไปก่อนครับผมครับขอให้พี่น้องโชคหมานครับผมร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคนทุกคนในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาครับผมกับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับเนาะครับขอให้พี่น้องปังๆกันเด้องวดนี้ครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม